ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว ก็ห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะสำหรับการมาสก์หน้านะ วันนี้นะหนิงก็จะกลับมามาสก์หน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เวลาที่จะมาสก์หน้าเนี่ยก็ต้องคิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนิงเนี่ยเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าท้องนั่นเองนะ ก็ท้องเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ เผื่อแบบใช้อะไรแล้วแบบไม่ถูกกับผิวเนี่ย ผิวมันก็จะอาจเป็นผดเป็นผื่นได้นั่นเองนะวันนี้นะคะหนิงก็เลยรู้สึกว่าผิวของหนิงเนี่ยน่าจะไม่แพ้แล้วนั่นเองนะ เวลาเจอกับมลภาวะต่างๆเนี่ยหน้าก็ไม่ค่อยจะเซนซิทีฟเหมือนก่อนที่ท้องได้ประมาณ 1-3 เดือนนั่นเองนะหนิงก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าหนิงก็รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะ วันนี้นะคะหนิงก็เลยจะกลับมามาสก์หน้านั่นเองนะทุกคนก็ตามหัวข้อคลิปเลยเนาะเพราะว่าหนิงเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะคะเป็นมาสก์หน้าของ innisfree นั่นเองนะทุกคน ซื้อมาทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันนะคะ เหลืออยู่ 3 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรไผ่นี่นะคะ สูตรนี้เนี่ยหนิงได้มาสก์ไปแล้วนะ ตัวนั้นเนี่ยก็เวลามาสก์ลงผิวนะคะ เขาก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็เขาก็เวลาแต่งหน้ามานี่คือแต่งหน้าออกมาสวยมากๆเลยนั่นเองนะ ก็คือแบบเครื่องสำอางนี่คือติดหน้าทนมากๆเลยนั่นเองนะ ใครที่ติดตามหนิงนะคะ หนิงคนอาจจะรู้นะคะว่าหนิงท้องได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนั่นเองนะ หนิงก็เลยอยากเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองนะ คือพวกเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยมันก็ไม่แพ้กับผิวนะคะหนิงก็เลยเลือกมาสูตรหนึ่งนะคะ คือสูตรนี้นั่นเองนะ My Real Swiss Mask นะคะ เป็นมาร์กน้ำผึ้งนั่นเองนะ คือน้ำผึ้งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเอามาจากนิวซีแลนด์นั่นเองนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะมีพวกแร่ธาตุต่างๆนะคะ แล้วก็วิตามินเยอะแยะมากมายของเขานะคะ แล้วน้ำผึ้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบชอบคลั่งไคล้กับน้ำผึ้งมากๆเลยนะคะ เวลาที่แบบหน้าหนิงเป็นสิวหรือว่าเวลาที่แบบผิวแห้งกร้านนะคะ เวลาผิวแบบข้อศอกด้านอะไรอย่างนี้นะคะ หนิงจะชอบเอาแบบ น้ำผึ้งเนี่ยมาผสมกับสครับนะคะ แล้วก็มานวดมาขัดเขานะคะ เขาก็จะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลย ซึ่งแผ่นมาสก์ของเขาเนี่ยเขาทำมาจากเซลลูโลสธรรมชาติเลยนั่นเองนะ คือไม่ฉีกขาดง่ายๆนะ เวลาที่เราคลีออกมาจากซองนะคะ ทุกคนก็คลีง่ายนะคะกลิ่นของเขาก็ไม่ได้แรงมากนะคะ อันนี้คือกลิ่นของน้ำผึ้งเลยนะคะ คือแบบน้ำผึ้งเนี่ยก็คือลอยมาผ่านหน้าเลยนั่นเอง มาส์กหน้า innisfree นะคะ มีน้ำสัมผัส3ชนิดด้วยกันเลยนะคะ น้ำครีมนะ essence นั่นเองนะอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าเวลาที่มาสก์ลงผิวแล้วเนี่ยเขาจะทำให้หน้าหนิงเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นหรือเปล่านะคะ ขาวกระจ่างใสขึ้นหรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปมาสก์หน้านะคะ ก็ทุกครั้งเลยนะคะ นี่เราต้องลงโทนเนอร์ก่อนเนาะ ปรับสภาพผิวเคลียร์ผิวให้สะอาดนะ เวลานั้นนะคะ essence นะคะ ก็จะซึมเข้าสู่ผิวดีมีประสิทธิภาพนั่นเองนะทุกคน ก็มามาสก์หน้ากันได้เลยนะ เขาจะทำให้ผิวชุ่มชื้นอย่างที่เขาได้เคลมไว้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันแผ่นเล็กไปนิดนึงนะทุกคนหนิงแนะนำนะคะเวลามาร์กหน้าเนี่ยต้องมาร์กตามสภาพผิวนะคะผิวแห้งก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้เขานะคะผิวมันก็ถ้าผิวมันผิวมีสิวอะไรอย่างนี้นะคะเลือกพวกเป็นพวก charcoal หรือว่าพวกมาร์กสิวอะไรอย่างนี้นะคะการมาร์กหน้านั้นก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูน้ำ essence ของเขานะคะว่าเขาให้เยอะ เยอะนะคะ น้ำ essence ของเขาก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ก็ ต้วยลงไปก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหรือว่า20นาทีนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าจะล้างออกไหมนะคะ
A few moments later.
เป็นครบ10นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะแผ่นมาร์กออกเลยนะนี่ แผ่นมาร์กของเขานี่ยังชุ่มชื้นอยู่นะทุกคนสามารถเห็นทุกใครที่แบบผิวแห้งนะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะก็สามารถเอาพวกน้ำ essence ในมาร์กนะคะทาผิวตัวนะทุกคนผิวเนี่ยก็จะชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะอันนี้หนิงทากันแดดไปแล้วไงก็เลยไม่ได้ทานะคะเอาล่ะนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่าผิวของหนิงเป็นยังไงบ้างนะ ชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะทุกคน ไอ้ที่หนิงมาร์กไผ่ไปนะคะตัวนั้นเนี่ย essence ของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยชุ่มชื้นแบบนี้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะทุกคนเนี่ย essence ของเขานะคะนี่เนี่ยที่หนิงบอกนะคะหลังจากที่มาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูนะคะว่าควรที่จะล้างออกหรือเปล่านะถ้าใครที่บอกว่ามาร์กกลางคืนเนี่ยก็ว่าน้ำ essence มันเหลืออยู่บนผิวเยอะเกินไปไม่อยากล้างออกนะหนิงแนะนำนะคะเอาทิชชู่นะคะทิชชู่ซับออกนะคะแล้วก็นอนไปเลยนะใครมีสกินแคร์ก็ตามด้วยสกินแคร์นั่นเองนะเอาล่ะสำหรับหนิงนะคะหนิงควรที่จะทำยังไงนะคะทุกคนสำหรับหนิงเนี่ยคือหนิงมาร์กตอนกลางวันนะคะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนนั่นเองนะหนิงก็ไปแค่ล้างน้ำเปล่าออกนะคะล้างแค่น้ำเปล่าออกนะทุกคนแล้วมาตามด้วยสกินแคร์นะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมาสก์หน้าของสูตรน้ำผึ้งไปก็ถือว่าเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ดีมากๆเลยก่อนหน้าที่จะแบบมาสก์หน้าเนี่ยผิวหนิงก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวหนิงแห้งมากๆเลยนั่นเองนะแต่พอมาสก์เสร็จแล้วก็ผิวเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะทุกคนรู้สึกว่าแต่งหน้านี่ก็คือแบบ อันนี้ไม่ได้ลงเยอะนะทุกคนก็คือแบบ ลงแค่แป้งนะคะลงแป้งไม่ได้ลงรองพื้นนะคะทุกคนแค่นี้ลงแป้งก็จบเลยนะเรามาให้คะแนนน้องกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องกลิ่นนะคะ คะแนนเต็ม 5 ให้ 4 แล้วกันเนาะพวกน้ำเอ็กเซนอะไรอย่างงี้เขาก็ให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ น้ำที่อยู่ในซองเนี่ยสามารถเอาเม็ดมาร์กนะคะ เอาไว้ในซองนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ตื่นเช้ามาก็มาร์กอีกได้อย่างนี้นะ แต่เรื่องความกระจ่างใสนุ่มชุ่มชื้นเนี่ยก็ให้ไปเลยนะคะ เต็มไปเลยนะคะ ทุกคนเอาล่ะตัวนี้หนิงแจกนะคะ ทุกคนถ้าใครดูถึงตรงนี้ก็ส่งที่อยู่มาหนิงให้สิทธิ์แค่คนแรกเท่านั้นนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะทำมาจาก green tea นะคะ คือใบชาเขียวนั่นเองนะคะ เขาสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียจากสิวได้นะคะ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ subscribe ให้หนิงด้วยนะจ๊ะ หรือว่าใครที่ชอบรีวิวมาสแบบนี้ก็กดไลค์ให้หนิงด้วยนั่นเองนะคะ หรือว่ามีปัญหาด้านผิวด้านไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนั่นเองนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้แม่ไปก่อน บ๊ายบาย